สวัสดีครับ <coughs> กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคลิปสอน Cinema โฟร์ดี ของ Nexthome Studio นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องเอ่อ Three Point Light นะครับ ก็คือการจัดแสงนะครับ ให้กับ วัตถุสามมิตินะครับ พวกโมเดลต่างๆนะครับ โดย <coughs> การจัดแสงแบบ Three Point หรือการจัดแสงแบบสาม สามจุดนะครับ คือไฟใช้ไฟสามดวงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการจัดแสงเพื่อที่ใช้ได้กับพวกโมเดล พวกคนสัตว์สิ่งของนะครับ หรือพวก Portrait คือลักษณะของ ภาพคนนั่นแหละนะครับ อ่าโอเค ก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะการจัดแสงในเชิงของภาพนิ่งนะครับ อ่า โดยประมาณนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราไม่รู้จักกันทีละตัวนะครับ แสงที่จะเกิด ที่มากระทบกับวัตถุนะครับ หลักๆก็จะมีแสงที่เรียกว่า Key Light นะครับ อ่า Key Light คืออะไร โอเค อันนี้คือโมเดลนะครับ อ่า ของ อ่า Stan Lee นะครับ โอเค ก็ใครที่ เป็น แฟน หนังของ Marvel นะครับ หรือการ์ตูนของ Marvel เนี่ย ก็จะรู้จักคนนี้ดีนะครับ อ่า โอเค ก็เริ่มมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า แสง อันดับแรกก็คือ Key Light นะครับ Key Light เนี่ย ก็คือ อ่า ตาม ตามหลักการนะครับ คือเป็นแสงนะครับ ที่จะเป็นแสงหลักนะครับ จะเน้นตัว เอ่อ เป็นแสงที่สว่างเนี่ย จะเน้น จะเน้นของตัวของวัตถุนะครับ อ่า จะนิยม โดย โดยมากจะนิยมนะครับ ทำมุม สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศานะครับ มุมกับกล้อง อ่า สมมติผมมีกล้องอยู่หนึ่งตัว อ่า เดี๋ยวผมทำกล้องมาก่อนหนึ่งอัน โอเค ผมทำกล้องขึ้นมาก่อน อ่า สมมติผมทำกล้องขึ้นมาชึบ ประมาณนี้นะ อ่า อ่ะ ผมทำประมาณนี้แล้วกันนะ ผมทำกล้อง นะครับ ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ protect มันไว้ไม่ให้ขยับนะครับ โอเค พอผมหมุน นะครับ ลองดู มองดูใน อ่า ผมขยับ ผมขยายตัวโมเดลหน่อยว่า ผมว่ามันเล็กไปว่ะ มาดูกล้องแล้วมันเล็กไป ขยายตัวสักหนึ่งพัน โอเค ผม วันนี้ผม import โมเดลเข้ามานะ อ่า ผมไม่ได้ปั้นเองนะครับ โมเดลตัวนี้ โอเค โดยประมาณ โอเค bottom top โอเค อ่ะผมดูไปที่มุมกล้องนะครับโอ้มุมกล้องแม่งโคตรต่ำเลย อ่ะเอาใหม่นะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคผมได้กล้องประมาณนี้ ผม กล้องประมาณนี้มุมนี้อ่ะมุมนี้แล้วกันนะ ก็ protect มันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กล้องมันขยับนะครับเกิดพลาดไปโดนนะครับก็ก็ key light ก่อน key light เนี่ย ก็คือ การทำแสงนะครับอ่า เราก็ ลักษณะนี้ผมจะทำ target light นะครับอ่า target light ก็คือไฟแสงที่มันมี มีจุด target นะครับจุดจุดโฟกัสเนี่ยไม่ว่าเราจะขยับไปทางไหนนะครับ อ่ามันก็จะขยับตามันก็ยังโฟกัสที่ ที่จุดที่เรากำหนดไว้นะครับโอเค สมมติว่าผม key light นะครับผมให้ ทำมุมนะครับ ตั้งแต่ สิบห้านะครับ สิบห้าถึง สี่สิบห้าองศานะครับกับมุมกล้องนะครับ คือระยะนี้นะครับประมาณอ่า อ่ะประมาณประมาณนี้สี่สิบห้าองศาประมาณนะ ก็คือระยะนี้นะไม่เกินนะครับโดยส่วนใหญ่ที่อยู่แล้ว ความจริงจะเกินก็ได้นะครับการการที่เอ่อ ปรับ เอ่อ key light เนี่ยก็จะอยู่ที่การต้องการเอ่อ ของอารมณ์นะครับที่ภาพจะสื่อนะครับ ว่าต้องการสื่อในลักษณะไหนนะครับ โอเคก็คือประมาณนี้ นะอ่าประมาณ ถ้าถ้าในแนวแปลนก็จะประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ โดยประมาณนะครับแล้วก็ สูง สี่สิบห้าองศา กับ กับกล้องนะครับโอเคก็คือประมาณนี้นะ อ่ะโอเค อ่าประมาณสี่สิบห้าองศาโดยประมาณนะครับ มันอาจจะไม่แน่นอนนะครับตัวประมาณนี้นะ อ่าก็จะเกิดแสงนะครับ ลักษณะ ด้านนี้นะครับโอเค เราเราก็จะสามารถขยาย พวก ความกว้างของแสงได้นะครับโอเคเดี๋ยวคราวหลังก็จะมา เรียนรู้กันปรับ นะครับมุม อีกทีหนึ่งนะครับโอเค การกว้างก็ประมาณนี้อ่ะบอกไม่อยากเลยแต่นี่คือ key light นะครับ ผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าเออไม่ใช่ดิ target นะครับโอเคนี่คือ key light นะครับ อ่า key light นะครับ โอเค เสร็จแล้ว นี่คือไฟที่หนึ่งก็คือไฟหลักนะครับ ไฟตรงนี้ จะนิยมเปิด Shadow นะครับ ผมเอา Hard นี่แหละ Shadow นะครับ โอเค นี่คืออ่าแสงที่เรียกว่า Key Light นะครับ เวลา render ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีแสงนะครับ แล้วก็จะมีเงานะครับ เงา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 เห็นไหมครับ ทีนี้พอเกิดเงาเนี่ย มันจะเกิดจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับ เปลี่ยนเป็นแสง soft ดีกว่า สึกจะเกิดจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับต่างๆนะครับเนี่ยจุดจุดที่เรียกว่าจุดมืดเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีแสงเดียวนะครับโอเคก็จะทำให้เกิดทำให้เราต้องมานั่งทำให้เรามาจัดแสงอีกส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าเออโอเคทำให้เกิดทำให้เราเอาแสงกันเรียกว่า fill light นะครับ fill light นะครับ fill light ก็คือแสงที่มาเติมเต็มนะครับ ในส่วนที่มันมืดไปนะครับอ่าประมาณนี้นะครับนี่คืออาจจะอยู่ในลักษณะตรงตรงข้ามกันนะครับอ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อดีกว่าเป็น fill เลยดีกว่า จะได้ไม่งงนะครับอ่า fill light นะครับ คือแสงที่มาเติมเต็มเงานะครับอ่าสมมุติว่านี่นะครับ ก็คือแสงตัวนี้นะครับ จะเกิด shadow นะครับเอ้ยจะเกิดเงาที่ที่มองไม่เห็นรายละเอียดในรายละเอียดที่หายไปครับพอเราเปิดปั๊บก็จะเห็นนะครับ ในส่วนที่เงาที่มันหาอ่าเรียกอะไรอ่ะในส่วนที่ในรายละเอียดอีกฟากที่มันเกิดเงานะครับ จะทำให้มาจะทำให้ให้เกิดเนี่ย contrast มากขึ้นไปมากเกินไปนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์นะครับ การใช้ fill fill light เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งแสงเนี่ยจะเป็นความเข้มหนึ่งในสามหรือของตัว key light นะครับ หรือมันจะมีอยู่สามส่วนที่หลักๆ อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็คือหนึ่งในหนึ่งต่อสามนะครับหนึ่งในสามส่วน หรือหนึ่งในห้าส่วน หรือหนึ่งในเจ็ดส่วน เช่นนะครับ ก็ fill light เนี่ยผมความเข้มผมหนึ่งร้อยนะครับอ่าอ่าอ่ะ key light เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับอ่า fill light เนี่ยก็คือ fill light เนี่ยก็คืออ่าโอเคอ่าสมมติหนึ่งร้อยนะครับนะครับ ก็คือหารด้วยสามนะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดสาม โอเค ก็ประมาณ สามสิบสาม นะ ปัดไปก็เป็น สามสิบสามอืมก็คือ สามสิบสามอ่าโอเคนะครับ โอเค แล้วลอง render ดู อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ โดย fill light เนี่ยก็ มักจะไม่มีให้เป็น Shadow นะ มักจะไม่ทำ Shadow ผมก็จะปิด Shadow ไปนะครับ โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลอง ถ้าเป็น Shadow เป็น hard เป็น hard ดิ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมาเติมส่วนในรายละเอียดนะครับ แต่ก็ยังคงแสงหลักไว้นะครับ อ่า โอเค ก็จะเห็นแสงขอบ ขอบตัวนี้ที่หายไปจาก Shadow นะ ก็จะเห็นมากขึ้นนะ โอเค เนี่ยลักษณะดูถ้าเราไม่มีนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ แต่พอเรามี ครับ ส่วนที่หายไปตรงนี้ก็จะเราก็จะเห็นนะครับ อ่า เห็นรายละเอียดของโมเดลมากขึ้น อ่า อันนี้คือ fill light นะครับ โอเค <coughs> โทษ <coughs> โอเค โทษที โอเค อีกอันหนึ่ง โอเค ผมก็เริ่มมาสร้างไฟล์อีกอันหนึ่ง อันนี้คือ อ่า backlight นะครับ ครับโอเค backlight backlight ก็ตามชื่อเลยครับ ไฟส่องหลังนะครับ โอเค โอเค เราก็จะมาตั้ง backlight กันนะครับ backlight นะ backlight เนี่ย เป็นไฟที่ส่องทางด้านหลังนะครับ เพื่อให้วัตถุเนี่ยลอยเด่นจากฉากหลังออกมานะครับ ไม่กลืนนะครับ โอเค ลักษณะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองลองดูกัน backlight อยู่ไหนวะตอนนี้ backlight ผม โอเค backlight ผมอยู่นี่ อ่า backlight นี่อย่างนี้นะ อ่า backlight อยู่นี้นะ เพื่อให้ลอยเด่นนะครับ ไม่ไม่ไม่หายไปกับฉากหลังไปเลยนะครับ ก็คือหลักการก็คือถ้าโมเดลเนี่ยอ่าเป็นสีเข้มนะครับอ่าฮะถ้าเป็นสีเข้มเนี่ย ควรอ่าเร่งทำให้ backlight เนี่ยสว่างนะครับ เพื่อให้ให้ชัดนะครับ แต่ถ้าโมเดลสีสีพวกอ่าใส่เสื้อสีขาว เช่นใส่เสื้อสีขาวเนี่ยอาจจะ drop backlight ลงมานะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะ โอเคลองดูคร่าวๆก่อน อันนี้อันนี้ก็ลอง render ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองปิดอันอื่นก่อน backlight นะ โอเคอาจจะให้สว่างหน่อย เราก็สามารถปรับความสว่างนะครับ ความได้อ่ะสักห้าสิบแล้วกันอ่ะ โอเคอาจจะให้มัน up ขึ้นมาหน่อยนึงอ่าเนี่ยก็คือจะเพิ่มตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเพิ่มรอยให้มันรอยเด่นขึ้นมานะครับ อาจจะให้มัน up หน่อยหนึ่งให้มันเป็น อ่านะครับ ประมาณนี้อ่าเราผมเปิดนะครับ อ่าวัตถุก็จะลอยขึ้นมานะครับ แยกกับฉากหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็คืออ่า หลักการของอ่า backlight นะครับ นี่ครับ <coughs> โทษครับ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ นี่ ก็คือไฟ สาม จุดนะครับ นี่ ก็คือ fill light เอ้ย <coughs> key light fill light แล้วก็ backlight นะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ ในการจัดแสงเพื่อจะใช้ ถ่ายภาพ โมเดลนะครับ โอเค ในลักษณะประมาณนี้ พอเราลอง render ดูก็เออ มันก็จะเกิดมีส่วนที่หายไปนะครับ ส่วนที่มา อันนี้เรายังไม่รวมถึง ลักษณะของ global นะครับ พวกแบบ นี่ ลักษณะของพวกแบบ การสะท้อนนะครับของแสงนะครับ ในคราวหน้าเราก็จะเรียนจำเรียนเรื่องกับ เรื่องเรื่องเรื่อง จี ไอ กันนะครับ โอเค ก็ หลักการง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ มันไม่ใช่กฎตายตัว แต่ก็เป็นเรื่อง concept นะครับ ที่ที่ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้ คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ก็สวัสดีครับ